สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Honda Accord ทะเบียนจอจานยอยักษ์สองสี่สองศูนย์กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็น Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ รูปร่างยังดูดีอยู่นะครับ แต่สีไม่สวยนะครับ ย้ำนะครับ สีไม่สวยนะครับ ตีให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีคันนี้ได้เครื่องช่วงล่างที่ขับได้ดีแอร์หนาวนะครับ คันนี้บังฟาทั่วไทยเปิดราคาเพียง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เรียกว่าบังฟาราคาโจรก็ได้นะครับ ช่วงนี้มีแต่ลดราคาถูกๆนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี สองห้าหกเจ็ด นะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ เครื่อง เอฟ ยี่สิบ บี นะครับ เป็นเครื่องเดิมนะครับ แอร์หนาวนะครับ เบาะภายในยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์ไว้เลยนะครับ ตอนขึ้นมาขับจะได้ไม่ร้อน นี่ถ่ายกลางแดดให้ดูเลยครับ บ่ายโมงกว่าๆแดดเปรี้ยงๆเลยครับเครื่อง เอฟ ยี่สิบ บี นะครับ น้ำไม่ดันฟันไม่เหยินนะครับ รถไม่เคยเหยียบกับระเบิดมานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ มีวิทยุเดิมตรงนี้นะครับ ฟังไม่ได้นะครับ เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นครบนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์นะครับ ขับได้ปกตินะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ ช่วงล่างดีเลยครับรถทำความเร็วได้ดีนะครับ เข็มต่างๆขึ้นครบนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยครับ คันนี้ข้อเสียคือสีไม่สวยนะครับ ถ้ารับเรื่องสีได้ก็มีรถดีๆขับใช้งานแน่นอนครับ รถเก่าของบังฟาทั่วไทยขายตามสภาพขายตามที่รายงานนี้นะครับ อย่าคาดหวังนะครับ ว่ามันจะเลี่ยมว่ามันจะดีแบบรถหลักแสนหรือรถป้ายแดงนะครับ เอาเป็นว่ารถใช้งานได้ขับขับได้ถ้าชอบแบบไหนให้ไปเก็บต่อเอานะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานใช้งานได้เลยนะครับ สเปคต่างๆก็ตามที่รายงานนะครับ บังฟาทั่วไทยพยายามจะรายงานทุกอย่างให้ตรงตามที่เป็นอยู่นะครับ ติดขัดตรงไหนก็จะบอกกันนะครับ